ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยมาทบทวนในเรื่องของประเภทและหลักเกณฑ์ของความพิการกันนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาแบ่งประเภทของผู้พิการเนี่ยออกเป็นกี่ประเภทนะครับ มีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามประกาศของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเรื่องของประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2555 นะครับ คนพิการหรือความพิการเขากำหนดเอาไว้ในข้อ 3 เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ 7 ประเภทด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ประเภทแรกก็คือความพิการทางการเห็น 2 ความพิการทางการได้ยินหรือการสื่อความหมาย 3 ความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย 4 ความพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม 5 ความพิการทางสติปัญญา 6 ความพิการทางการเรียนรู้ 7 ความพิการทางออทิสติกนะครับ นี่คือลักษณะความพิการตามประกาศของกระทรวงพัฒนาสังคมฉบับที่ 2 นะครับ ทีนี้เนี่ยหลักเกณฑ์การพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการกำหนดความพิการทางด้านจิตใจหรือว่าพฤติกรรมเนี่ยก็หมายถึงการที่บุคคลเนี่ยมีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม ซึ่งเป็นผลมาจากความบกพร่อง หรือว่าความผิดปกติของทางจิตใจ หรือสมองในส่วนของการรับรู้อารมณ์หรือความคิด ตรงนี้นะครับเขาให้คำจำกัดความของคำว่าพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมนะครับ ส่วนคำว่าพิการทางออทิสติกเนี่ยก็คือการที่บุคคลมีข้อจำกัดในเรื่องของการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม ซึ่งเป็นผลมาจากความบกพร่องทางพัฒนาการทางด้านสังคม ภาษา การสื่อความหมาย พฤติกรรมและอารมณ์ โดยมีสาเหตุมาจากความผิดปกติของสมอง และความผิดปกตินั้นเนี่ยก็จะแสดงก่อนอายุ 2 ปีครึ่ง ทั้งนี้ก็ให้รวมถึงการวินิจฉัยกลุ่มออทิสติกสเปกตรัมอื่นๆด้วยนะครับ นี่คือการแบ่งกลุ่มประเภทของความพิการนะครับ วันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 7 ประเภทนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับว่าเราหรือว่าบุคคลในครอบครัว หรือว่าบุคคลใกล้เคียงนะครับ ญาติพี่น้องนะมีใครที่เข้าข่ายเป็นคนพิการในกลุ่มเหล่านี้หรือไม่นะครับ เพราะว่า ถ้าเขาเป็นเข้าข่ายในเรื่องของคนพิการเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อให้วินิจฉัยนะครับว่าเป็นคนพิการ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะไปทำบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของผู้พิการได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้พิการที่จะได้รับเดือนละ 800 บาท และสวัสดิการอื่น ๆ ของผู้พิการที่รัฐเขาจัดให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คนพิการเนี่ยมี 7 ประเภทด้วยกันนะครับ